สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โครงการ อะไรวะ เรียกสั้นๆรองเท้านารีนะครับดอยอินทนนท์ แต่วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปชมดอกซากุระนะครับ ด้านในนะครับ บานสะพรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนเข้าก็จะ สแกนนะครับ เพื่อที่จะเข้าโครงการนะครับ แต่ว่าผมสแกนไปแล้วรอบหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวผมไปห้องน้ำข้างล่างกันนะเดี๋ยวตามไป
นี่ครับด้านใน ด้านในก็จะเป็นดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับ ชมพูบานสะพรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่นี่ <coughs> เอ่อชื่อ โครงการเต็มๆก็โครงการอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีอินทนนท์นะครับ อยู่บริเวณดอยอินทนนท์นะครับ ขาออกมาจากอำเภอแม่วาง ตรงนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ แต่ต้นสวยๆมันก็อยู่ต้นนี้ครับ ทางเข้านี่ครับ คนจะเยอะหน่อย ด้านในก็จะมี กาแฟกาแฟขายนะครับ มีไก่ย่างด้วย มีก๋วยเตี๋ยว เป็นของเจ้าหน้าที่อุทยานครับ มาทำการ จำหน่ายให้พวกเราได้กินกัน เราไปเดินชมกันด้านในนะจ๊ะ สวยงามปานไหน ข้างในก็จะมีอ่างน้ำข้างล่างด้วยนะครับ เป็นสระน้ำหรือไงนี่แหละ โอ้ มีจุดถ่ายรูปเยอะเลยครับ <coughs> แต่ตัวสวยๆก็ต้นต้นใหญ่ข้างหน้าแหละ สวยกว่าเขาหัวเองเลย โอ้ เข้าท่าครับผม นี่ครับผม สวยๆ สีชมพู อารามดอยเลยจ้า โอ้ สวยจริงครับตรงนี้ บ่อน้ำก็สวย <coughs> นี่เป็นวิว เป็นวิวอ่างน้ำข้างล่างนะครับ แล้วก็เป็นซากุระนะครับ อยู่รอบๆอ่าง แบบนี้เลยนะครับ
คนก็ต้องแต่งแบบนี้
ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ <coughs> ผ่านมาดอยอินทนนท์เส้นแม่วางก็เชิญ แวะที่นี่ได้นะครับผม <coughs> วิวก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ อากาศดีครับ อากาศเย็น ข้างหลังก็จะเป็นภูเขา ล้อมรอบอีกเหมือนเดิมนะครับ ค่าเข้าชมฟรีครับผมไม่เสียตังค์นะจ๊ะทุกคน มาเด้อบานร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ที่รองเท้านารีก่อนที่มันจะร่วงโรยหายไป <coughs> นี่น้ำโคตรใสนะ มองเห็นปลาด้วยนะข้างล่าง ก็ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวหาถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ หลังที่จากหลังจากที่เราถ่ายรูป กันเป็นที่เรียบร้อยก็มาอัดวิดีโอต่อนะครับ นี่ครับผม ซากุระพญาเสือโคร่ง <coughs> ตอนนี้ไม่มีแดดอากาศก็เย็นมากเลยนะครับ ประมาณสักยี่สิบน่าจะได้ วิวก็ประมาณนี้ครับผม ตามล่านางพญาเสือโคร่งก็ประมาณนี้สำหรับรองเท้านารีนะครับที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับผม อันนี้บรรยากาศด้านล่างนะครับ ก็จะมีกาแฟขายด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มี ร้านค้าของเจ้าหน้าที่นะครับมีอันนี้ด้วยนะ สอยดาวดวงละยี่สิบลุ้นรับรางวัลนะครับผม นี่ก็จะเป็นไก่ไก่ทอดนะครับข้าวเหนียว ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก กาแฟเลยนะครับ กาแฟกาแฟ <coughs> นี่ร้านสอยดาวครับใครอยากสอยมาได้ครับยี่สิบ นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ส่วนฝั่งด้านหน้าของเราทางด้านนู้นก็จะเป็น ร้านพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็เป็นของฝากจากบนดอยนี่แหละครับ เป็นน่าจะเป็นผลไม้เมืองหนาวนะครับ ตรงนี้ก็มีกล้วยไม้ขายด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครชอบกล้วยไม้ ของแท้บนดอยนี่ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่สายกล้วยไม้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันเรียกต้นอะไรบ้างเนี่ย
กระถางก่อนค่ะ เพราะว่ามันมันอยากลงกินอาหารใหม่แล้ว
ก็มีผักสดบนดอยก็มีนะครับ ตรงนู้นก็เป็นก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้ผมไปกินมาแล้วครับห้าสิบบาท ก็มีมันเผา ข้าวโพดย่าง โอเคจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับร้านค้าบนนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะเนี่ย ซูซูกิเบิร์กแมนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่สกายเวฟอะไรเนี่ย โอ้ใหญ่กว่าฟอร์ซ่าอีกแล้วเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเดินทางกันสถานีต่อไปเลยนะครับ ลากันที่นี่ไว้ก่อน ติดตามกันใหม่ครับผม